แม่น กระเทียมมึงก็บอกแน่พริกก็ว่าตัว
อ่าตำส้มตำใส่ตีนไก่ใส่ข้าวปุ้น
หาสิบ่อิ่มก่อนผู้ไปเฮ็ดคลิปอีก
จานนึง เอาเด้อจ้า อืม เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บไหม แซ่บ
เออ
อิหยัง
เออห่วย ดีบ่ดีก็อยู่ที่เจ้าตัวข้อยบ่ได้อยู่นำเนาะ
ดีบ่ดีอยู่ที่เจ้าเลยเนาะ อืม จ้าเรียบร้อยจ้ามาเด้อจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า ส้มตำใส่ข้าวปุ้นใส่ตีน
สวัสดีครับพี่น้องครับ เจอกับผมอีกแล้วครับช่อง Pol Silver ครับ คือเก่าครับมื้อนี้ครับ กินข้าวแลงครับส้มตำนี่แหละครับนี่ครับ ตำซั่วครับตำซั่ว ตำ
ตำตำซั่วใส่ซุป
ตำยัง ตำซั่ว
ซุปเปอร์
อ๋อตำซั่วใส่ซุปเปอร์ครับ
แล้วก็อันเขียดจะนาบ้านเฮา
ครับ อ๋อครับเฉียดจะหน้า
เขียดทอด
ครับ
ผักก็บ่มีหยังหลายต้นหอมคือเก่าขาดบ่ได้ต้นหอม แล้วก็ ใบ
ใบอีเลิศ บอกใบอีเลิศบอก
นางเลิศนางเลิศ
แม่นบ่ อ๋อผักนางเลิศ
นางเลิศ
แล้วก็อิหยังผักกาดขาว
แล้วก็ แล้วก็แตง
อ๋อแตงครับ
ผักกาดขาว
อ๋อผักกาดขาวกินกับห่อครับห่อห่อ
ผักกาดขาวห่อ ไป
ห่อห่อ
จัดบาดนี้จัดเลย
มาครับมามากินนำกันครับพี่น้องครับ กินข้าวแลงกันเด้อครับพี่น้องเด้อ
จัดเลยพี่น้อง แซ่บ
แซ่บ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 
จวดเลยเฮา
แซ่บแซ่บเหมือนเดิม ห่อเลยครับอันนี้ห่อเลยครับ หมอบอกยังไงกินแล้วครับอันนี้ครับ อืม
โอ้ยอนุญาตใช้มือก่อนเด้อ ขออนุญาตใช้มือ
อันน้ำใหม่ครับ
ห่อเลย
ใหม่ไป อืม แซ่บคือเก่าครับ เขียด ทอดเขียดครับ ส้มตำ
ต้นหอม ขาดบ่ได้ต้นหอม
อืม หมุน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  อืม
แซ่บ แซ่บรอบดึก นี่ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ห่อ ต้นหอม
จับอยู่ครับพี่น้องมาครับจับอยู่ครับมามาครับกินน้ำกันครับ
ไป
ก็ยังหลายแล้วครับกินอย่างเดียว ตัดแจงจำน้ำ
อืม
อืม อ๋อว่ะ อืม
อ๋อ เห็นข่าวๆจังซี่ก็เผ็ดอยู่เด้อล่ะ
อ๋อ อืม
อืม
รสแซงซูเปอร์
ก็เขามา
ต้มน้ำไม่ก็มีครับ
ก็เขางามมื้อนี้ผักมีหลาย
อ๋อบาน น้ำใหม่ปอก
ตามด้วยเขียดอีโม่
เออ
เขียดอีโม่ทอด อืม
กรอบกรอบเลยบ่
เขียดนั่น เขียดบ้านเฮานั่น
เขียนไม่ได้บาน
อืม ทอด
อ๋อ
ทอดกรอบๆ
อืม เล็กน้อย อืม
ตามด้วย
อืมต้นหอม
ต้นหอม ต้นหอม
แก่เผ็ด
ขาดบ่ได้ แต่มื้อนี้ขาดอัน
หืม
ขาดผักหอมป้อม
ไก่ ของมันป้อมมันมี
อืม
ตีนไก่พี่น้องตีนไก่ซุปเปอร์ อืม
มื้อนี้บ่แม่นห่อผักสลัดเด้มื้อนี้
อืม
ห่อใบชะพู ผักนางเลิศ
ไปกัน วันนั่งเลือด
นางเลิศ โอ้ยเผ็ดอยู่เด้อ อย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ แก้มข้าวปุ้น
ตำด้วย
ตำตำข้าวปุ้นใส่ตีนไก่พี่น้อง
ตำด้วยคินิโม
ตำด้วยแตง
เนี่ย
ก็เผ็ด
เพียได้บอก
เผ็ด
ลาว ใส่น้ำกันห่อ เนี่ยครับ ห่อร่วม อืม โอ้แซ่บแซ่บ
เผ็ด
กินกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ตำด้วยเขียดอีโม่เก่า อืม อ๋อกำลังแซ่บกำลังแซ่บ
ต้นหอม ขาดบ่ได้ต้นหอม
อืมต้นหอมทำไม่ได้ ครับ
แก้ม โอ้เผ็ดอยู่เด้ล่ะอย่าว่าบ่เผ็ดเด้อ
หน่อยหนึ่ง
อืม เห็นข่าวจังซี่เผ็ดอยู่
อืม กระเทียมครับ กระเทียมน้อยบ้านเฮาครับ อืม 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 อืม
ต้นหอม ต้นหอมเมี่ยงเลย เขียด แตง
อืม อำนำน้ำใหม่ต้มครับ
ผักมันนี่มีหลายผักมัน
เดี๋ยวมันจะบักพริกนี่ไหม เฮ็ดจังไหนนี่จะบักพริก ซุปเปอร์เด้
ใส่เขียด
ปาด เฮ้ยซุปเปอร์นำบ่ ปาดชิโท่บักโม่บักแตง
ต้นหอม
ครับซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่ครับซุปเปอร์ตีนไก่ เอาเขียดใส่น้ำบาน อืม แซ่บ อืม เนาะ
เผ็ด
ก็เนาะ
อืม เผ็ดกินถั่วกัน แตง กินแตงก่อนเผ็ด
คลิปนี้ก็พอแค่นี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยครับเด้อ ช่อง Pol silver แล้วก็ชุมชนครับ
ช่องพลซิเวอร์ฝากในอยเด้อจ้า
ถ้ามักคลิปนี้ก็กด ติดตามให้นะครับ
กดติด
กดไลค์
กดไลค์ กดติดตามในอยเด้อจ้า ช่อง Pol silver
อืม
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าจะพบกันใหม่นะจ้าสวัสดีจ้า
นี่ครับ
อันเด้อ
เอา ห้าสี่สามสอง สวัสดีครับ ตำ
ตำตำซั่วตีนไก่
ส้มตำตำซั่วโอ้ส้มตำซั่วตีนไก่ครับตำซั่วตีนไก่